สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพึ่งอีกแล้วนะคะกับช่อง Marvel-X Channel วันนี้เราจะทำเมนูแกงจืดปลาหมึกยัดไส้นะคะใครอยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างวัตถุดิบนะคะตามไปดูกันเลย ค่ะอันดับแรกนะคะเรามาปั่นสามเกลอกันก่อนเลยนะคะเริ่มด้วยผักชีค่ะกระเทียมพริกไทย ปั่นพอหยาบพอนะคะ ครั้งนี้เราจะปั่นแค่พอหยาบๆแบบนี้นะคะ เป็ดเอาสามเกลอออกก่อนนะเสร็จแล้วเราจะมาปั่นหมูกันค่ะค่ะเรามาเริ่มบดหมูกันเลยค่ะ วิธีการบดหมูโดยชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะแนะนำให้กดปุ่มพุชก่อนนะคะ หมูเริ่มละเอียดแล้วนะคะยังไม่ทันถึงนาทีเลยนะคะเพิ่งจะใส่สามเกลอไปตอนนี้เลยนะคะหมูเริ่มละเอียดแล้วเราก็จะใส่สามเกลอลงไป ซีอิ๊วขาวปรุงรสได้เลยค่ะ เราจะได้เป็นหมูเนียนๆแบบนี้นะคะทุกคนถ้าใครอยากได้เด้งๆอีกนะคะ นี่ เด้งพอไหมค่ะเราก็เริ่มผสมกันเลยนะคะ มาเริ่มยัดไส้กันเลยนะคะนี่เราก็เอาหัวออกให้เรียบร้อยนะคะเราก็ปั้นตรงนี้ให้เป็นแท่งๆกลมๆมันจะได้เข้าง่ายๆบีบให้มันเล็กๆเข้าไว้แล้วค่อยไปอัดเขาข้างใน ไม่ค่อยใส่เข้าไปนะคะ พอใส่เข้าไปแล้วก็นิ้วโป้งยัดเข้าไปอีกทีนะคะแล้วก็นิ้วโป้งดันเขาเข้าไปอีกให้เขาเข้าไปอยู่ลึกข้างในเลยเราจะเริ่มรู้สึกว่าเขาอ้วนแล้วนะเขาแน่นแล้วนะคะ มันยังไม่แน่นนะเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะเราก็ค่อยบีบเขาเข้าไปให้อยู่ลึกๆแล้วเราก็บีบตรงนี้เข้าไปอีกเดี๋ยวไม่สวยนะคะต้องทำให้เขาเต็มทั้งตัวใส่ให้แน่นๆอัดให้แน่นๆนะคะเพราะว่าเวลาต้มเข้าไปแล้วถ้าเราอัดเขาไม่แน่น เขาจะแตกตัวออกเพราะว่าเราไม่ได้ใส่แป้งเลยวุ้นเส้นนะคะเป็นตัวช่วยเกาะให้เขาเกาะตัวกันด้วยเราก็จะได้เป็นปลาหมึกนะคะอ้วนๆแบบนี้พอแบบนี้นะถ้าเราเอาไปต้มนะคะแล้วเราใช้ไฟแรงรับรองไม่สุกแน่นอนเราก็จะบั้งเขานิดนึงนะคะพอบั้งเขาแล้วเนี่ยหนึ่งมันจะทำให้สุกเร็วนะคะสองความสวยงามค่ะ เพิ่งจะบั้งเป็น3ท่อนนะคะ นี่เลยแบบนี้นะคะเพื่อนๆพอเวลาเราต้มออกมาแล้วก็จะสวยงามค่ะ หั่นผักกันก่อนเลยนะคะ หั่นแบบนี้นะคะแล้วก็หั่นเป็น3ท่อนแบบนี้ส่วนอันท้ายอย่าลืมเอาตรงกลางออกนะคะ เรียบร้อย ใส่แกงจืดนะคะเราต้องหั่นต้นหอมผักชีให้เป็นท่อนประมาณ1นิ้วนะคะเพื่อนๆไม่หั่นเป็นฝอยๆนะฝอยๆไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่เลยแบบนี้ เคล็ดลับความอร่อยของต้มจืดเราของวันนี้คือซุปกระดูกหมูจากรสดีค่ะ เคล็ดลับความอร่อยวันนี้นะคะใส่รสดีลงไป2ก้อนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้พอรสดีแตกตัว ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยนะคะถ้าใส่ตัวรสดีพอน้ำเดือดแล้วนะคะเราก็เริ่มใส่หมูเด้งลงไป เห็นไหมอันที่ลอยขึ้นมาแล้วเริ่มลอยขึ้นมาแล้วแสดงว่าสุกแล้วอันที่ยังจมอยู่ก้นหม้อเนี่ยยังไม่สุกดูนะถึง2อันนี้หน้าตามันเหมือนกันนะดูเหมือนสุกแล้วนะแต่มีอยู่อันนึงที่ยังไม่สุกเราจะดูได้ง่ายๆเลยนะอันไหนที่ลอยขึ้นมาแบบนี้นะแบบนี้แล้วเนี่ยอันเนี้ยสุกแล้ว แต่ถ้ายังไม่ลอยขึ้นมาเนี่ยยังไม่สุกนะคะข้างในยังไม่สุกดีเทคนิคง่ายๆลองไปทำตามกันดูค่ะ ต้มจืดนะคะเราจะต้องคอยช้อนฟองออกนะคะ เพราะว่าเพื่อให้ซุปของเราใสน่ารับประทานถ้าเราไม่ตักฟองออกต้มจืดของเราก็จะขุ่นนะคะ ลองดูนะคะถ้าไหนที่ลูกชิ้นน่ะเขาลอยขึ้นมาแล้วนะคะหมูเด้งลอยขึ้นมาแล้วแสดงว่าสุกแล้วถ้านอนอยู่ก้นหม้อแบบนี้ยังไม่สุกนะคะก็คือเปิดไฟเบาๆเปิดไฟกลางนะคะค่อยๆไปนะคะไม่ต้องเปิดไฟแรงนะเดี๋ยวแตกหมดนะคะ พอสุกหมดแล้วนะคะเราออกมาพักไว้ก่อนนะคะคราวนี้นะเราจะได้ซุปหมูที่น้ำซุปเนี่ยหวานกระดูกหมูจริงๆนะแล้วก็ตัวหมูเด้งของเราเนี่ยช่วยทำให้น้ำซุปหวานขึ้นด้วยนะคะอันดับต่อมาเราก็จะเริ่มใส่ปลาหมึกกันแล้วนะคะโดยใช้ใส่น้ำซุปอันนี้แหละ นี่เริ่มใส่ปลาหมึกไปเลย พอเห็นปลาหมึกลอยตัวแบบนี้นะคะแสดงว่าปลาหมึกสุกแล้วนะคะเราก็จะเริ่มใส่ผักกันเลยค่ะ ผักชีต้นหอมนะคะใส่ที่หลังได้นะคะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะสุกเร็วก็ใส่ไปแล้วนะคะเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับต้มจืดปลาหมึกยัดไส้นะคะใครชอบเมนูแบบนี้ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะใครชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะวันนี้พึ่งขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ